วันนี้แจ้งทางนะทุเรียน taking everyone to อาซีเล็กคาเฟ่แอปจักราตวิทย์อาซีเล็กคาเฟ่อาสมอลคาเฟ่วิทย์อาเวอริคูดแอนด์สมอลแฝดซิตจัมโบ่ for everyone to ซีเล็ก we can choose better to sit in the air conditioned room or enjoy the เชอรี่เอสโมเฟอร์เอาไซส์อะคาเฟ่เดสออฟเฟอร์ทีคอฟฟี่ฟู้ดแอนดิงเดอร์ฟู้ดเฮียอีส์อะเลเวอร์เอสอะแฟมิลี่ทูเซตเลสคอมเมด์ทูเอสวิลล์ anyone who want to eat Coming, coming in the evening, the mod fair.